เลย ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยครับผมสมัครพารวยครับ วันนี้ได้ลงพื้นที่มาดูแปลงเห็ด เล้าฟาร์มเห็ดของป้าบัตรนะครับ วันนี้มาดูกระบวนการเขาเป็นยังไง วันนี้มาเจอกับตัวกันเลยสวัสดีครับป้าบัตรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้ไหนนี่นี่คือโรงเห็ดของป้าบัตรมันทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะทั้งหมดมีห้าโรง
ห้าโรงนี่นี่นี่สายพันธุ์อะไร
อันนี้ภูฐานล้วนๆ
อันนี้ภูฐานล้วนๆหมดเลยทั้งหมดนี่นะฮะ
ค่ะ อ่าภูฐาน
อ่าท่านผู้ชมดูตามภาพเลยนะครับ นี่คือภูฐานนะครับ
ค่ะ
วันนี้เรามาดูตอนเช้าเลยนะ
ค่ะ
อันนี้คือกำลังออกเลย
ค่ะเก็บเก็บหมดไปแล้วเก็บส่งตลาดแล้ว
โอเคส่งตลาดด้วยโอ้โหนี่รายได้ดีมากมีส่งตลาดด้วยเดี๋ยวเราจะไปดูกระบวนการทำมันมีโรงอะไรบ้าง
มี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 เป่าฮื้อแล้วก็มีอ่ามีหูหนูแล้วก็มี ฮังการี
ฮังการี
แล้วก็มีอ่าอะไรนะ เรียกเห็ด
เดี๋ยวถามนิดนึงปกติเราเห็นทั่วไปถ้าเกิดเขาใส่ สารใส่อะไรไหมปกติเห็ดทั่วไป
ใส่ไม่ได้
ใส่ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยแต่ต้องไม่ได้ถ้าถ้าใส่สารแล้วมันจะไม่มีดอกหรือว่าใครมาฉีดยาฆ่าหญ้าใกล้ๆหรือว่าใครจะมีสารเคมีดอกมันจะหงิกไม่มีออกพ้นปากกระบอก
อืม เรียบร้อยเลย
เรียบร้อย
อ๋อคือผลผลิตไม่ออกเลย
เรา ไม่ได้ตอนมันต้อง
แล้วถ้าเกิดช่วงมันออกมันออกกี่วันออกยังไงฮะ
มันจะออกเว้นอ่าสี่วันห้าวันออกครั้งหนึ่ง แต่
สี่วัน
แต่คือออกเยอะๆเนี่ยแต่ถ้าออกนิดๆหน่อยๆเนี่ยจะมีออกทุกวันอย่างเนี้ยมีเก็บวันเนี้ยประมาณห้าสิบแพ็ค
อื
ส่งไปแล้ว
ม จบไปแล้ว
ค่ะ
งั้น
ถ้าถ้าเยอะๆตกวันละสามร้อยถึงห้าร้อยแพ็ค
แล้วก็ให้น้ำให้ยังไงให้ตอนเวลาให้น้ำ
อ๋อมีมีสายสปริงเกอร์
อ่าสายสปริงเกอร์
สายละอองหมอก
เปิดช่วงไหนบ้างฮะ
เปิดช่วงแดดร้อนๆค่ะ
แดดร้อนๆแล้วก็ปล่อยให้เป็นละอองฝอยๆใช่ไหม
เป็นละอองหมอก
อ่าเราหมอกให้กระจายคุมไปเลย
ใช่
มันความพอความชื้นมาก็
ใช่
เห็ดพวกนี้พวกราวนี่ก็จะออกมาเป็นเป็นเป็น
ใช่ใช่ อ่า
อ่าเป็นดอกนี้เลย ทีนี้จะพาไปดูตรงไหนอีก
หันเล้าหน้ามีเป่าฮื้อ
เราหน้าไปตามมาเลยครับ โอ้
ไปเลยไปอยู่ไกลๆห่างเลย ดูไหมผักชีขึ้นช่ายฉัน
อันนี้ก็แปลงนี้ก็เป็นการปลูกผักชี
ผักชีขึ้นช่ายเพราะว่าปลูกแปลงหน้าสวนประคารมันไม่ขึ้นเรามารดน้ำวันละห้าเที่ยว
โอ้ อืม อืมเริ่มเริ่มมาปลูกหน้าบ้านเลย
ใช่เลยย้ายมาปลูกหน้าบ้าน
โอ้โหนี่เป็นแปลงเกษตรอินทรีย์
ใช่
โอ้สุดยอดเลยครับ
ขึ้นช่ายกับผักชีโดยเฉพาะ
อ่าทีนี้เรามาดู ตรงนี้ฮะ ตามมาเลยท่านผู้ชมครับ นี่
มีเป๋าฮื้อ
อันนี้เห็ดอะไรฮะ
อันนี้เป๋าฮื้อค่ะ
เป่าฮื้อ
เป๋าฮื้อมันจะดอกใหญ่ๆอย่างนี้ค่ะ
โอ้โหดอกอย่างนี้เลยท่านผู้ชมครับดูครับดอกอือหือ นะครับนี่ดอกเห็ดเป่าฮื้อนะท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ดอกสวยมากเลย หินหอม
ค่ะ
อ่า แล้วขั้นตอนการทำมีมี ก็คือเราซื้อหัวเห็ดมาอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะ ผลิตเอง
ผลิตเองเลย
ผลิตเอง
เอามาเลยรับซื้อเข้ามา
ไม่ได้รับซื้อ
โอ้โหสุดยอดครับท่านผู้ชมครับ
ผลิตตั้งแต่เป็นขี้เลื่อย
เราผลิตเองเลย อ๋อ
ตั้งแต่เป็นขี้เลื่อยถึงมาเป็นก้อนเห็ดนี่หัวเชื้อก็ทำเอง
โอ้โห หัวเชื้อทำเอง
ทำเองทุกอย่าง
แต่เรามีมีซื้ออะไรมาบ้าง
ซื้อถุงพลาสติกกับปลอกคอ
โอ้โห นี่ไม่ธรรมดาครับเป็นการทำเองที่ทำเองเลย
อ่าแล้วเราทำแล้วเสร็จแล้วเราไม่ทิ้งเลยนะรอบสองเราจะเปลี่ยนมาทำเป็นฮังการีพวกเนี้ยทุก
เอาตัวเชื้อเก่ามาทำมาอีก
มานึ่งใหม่อีกรอบ
นึ่งใหม่
ใช่มาทำรีไซเคิลใหม่อีกรอบ
อืมงั้นก็แปลว่าเราก็รู้จักกระบวนการทำให้เราประหยัดด้วยนะ
ใช่ ใช่
ลดต้นทุน
แล้วเสร็จแล้วในเมื่อทิ้งแล้วเราก็ยังไม่ทิ้งเราไปลงแปลงผักนั่นอีก
ไปทำยังไงไปผักนู้น
ก็ไปพอทิ้งแล้วมันจะเน่าเรารอบสองให้ใช้ไม่ได้เราก็ตีเป็นดินไปเลย
ทำเป็นดินเป็นปุ๋ย
ใช่
โอ้โหประหยัดมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือขั้นตอนกระบวนการการทำของเห็ดป้าบัตรนะครับ
หมักผัก ค่ะ
ซึ่งนำไปขายที่ตลาดสุขใจนะครับ
ค่ะ
วันนี้ท่านผู้ชมก็คงเห็นภาพตามที่เราทำให้ดูแล้วว่า กระบวนการขั้นตอนทำยังไงนะครับ เสียดายวันนี้ทำไปหมดแล้ว
ใช่ทำหมดแล้วเก็บส่งตลาด
ไม่ได้มาดูตอนตอนที่ตอนที่บรรจุถุงบรรจุสอบนะครับแต่ว่าเราจะให้มาดูแปลงว่าสถานที่เราอยู่ตรงนี้นะครับก็คือ
ค่ะ อ่ามีข้างหลังอีกสามโรงเรือน
ตามโรงเรียนก็ทำอย่างนี้หมดแล้ว
ใช่ทั้งหมดมีห้าโรงเรือน
อืมอันนี้ก็คือเพิ่งทำใหม่ๆใช่ไหมครับ
อันนี้อันนี้
อันนี้
ทำพร้อมไล่เลี่ยกันนะแต่ไม่กล้าทำต่อเนื่องเพราะว่าอีกประมาณสองเดือนน้ำจะมาแล้วต้องพักยก
ต้องพักยกเลย
ใช่เพราะว่าน้ำมา
อ๋อ
น้ำมาเดี๋ยวเราไม่ได้อะไรเลย
มันจะเสียหายมันปีที่แล้วน้ำท่วมเสียหายเลย
ค่ะเนี่ย เนี่ยอันนี้ ค่ะอันนี้คือคือขี้เลื่อยรีไซเคิลตีรอบสองจะเป็นฮังการีดอกสีขาวเนี่ย
อ๋อนี่นะท่านผู้ชมดูหอกนี่ดอกนี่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 ฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่เนี่ยฮะ
ค่ะ นี่ขี้ขี้เลื่อยรอบสอง
นี่ก็คือคือเริ่มเริ่มออก
ใช่แต่ก้อนมันจะเหลืองหน่อยคือมันเป็นขี้เลื่อยเก่าอ่ะแต่ไม่ไม่มีปัญหา
ใช่ไหมฮะ โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย ฮังการีเหรอ
ใช่
นี่ท่านผู้ชมครับนี่คือเรามาดูฟาร์มเห็ดนะครับเช้านี้นะครับ ที่ฟาร์มเห็ดป้าบัตรนะครับ งั้นวันนี้ก็ต้องขอบคุณป้าบัตรที่ให้ข้อมูลนะครับซึ่งเราจะไปนำเสนอที่ตลาดสุขใจนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณมากครับป้าบัตรสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ